เห็นรูปหูได้ยินเสียงปากกลิ่นรสโผฏฐัพพะเห็นไหมธรรมารมณ์ต่างๆเนี่ยมันจะบันทึกไว้ โดยการบันทึก ในระบบของมันก็เรียกว่าสัญญา เห็นไหม มันบันทึกไว้หมดแหละเก็บไว้ได้หมดจำได้หมด เห็นไหม อ่า ฮะ เพราะฉะนั้นไม่ว่ากรรมชนิดไหนที่มันผ่านมามันบันทึกไว้หมด อ่ามันจำได้อ่าอาจจะลืมแต่ไม่นานก็ระลึกได้หมดแหละคือมันบันทึกไว้ทุกมิติของมัน นี่เรียกว่าจิต เรียกว่าใจนี่แหละนะ อ่าเพราะฉะนั้น อ่า ศาสนาพุทธเราเป็นวิทยาศาสตร์ถ้าจะเปรียบเหมือนเป็นวิทยาศาสตร์ นะ ซึ่งสามตัวนี้ กิเลสที่ว่ากิเลสสามตัวนี้ ก็เปรียบเหมือนกับเราต้องสร้างข้าศึกมันขึ้นมา คือฝ่ายตรงข้ามมันขึ้นมา เหมือนพระพุทธเจ้าใช้คำว่าสมาธิเป็นข้าศึกของนิวรณ์ ทำไมถึงเป็นข้าศึกถ้ามีนิวรณ์ก็ไม่มีสมาธิ ถ้ามีสมาธินิวรณ์ก็ไม่มีนั่นเอง เหมือนความดีเนี่ยเป็นข้าศึกกับความชั่ว ถ้าทำดีความชั่วมันก็ดับสูญสิ้นไป ในขณะนั้น เพราะฉะนั้นการภาวนาการปฏิบัติเนี่ยนะ อ่า ไม่ต้องไปตีความใดๆทั้งสิ้น แค่เราทำให้มากเจริญให้มากซึ่ง ศีลสมาธิปัญญาให้มันเจริญขึ้นให้มันบริบูรณ์ขึ้น ทำสามอย่างนี้บริบูรณ์ขึ้นและสามอย่างเนี้ยจะไปทำลาย โลภะโทสะโดยอัตโนมัติ แค่สร้างสิ่งนี้เจริญให้มากมาทดแทนพวกนี้มาทำลายสิ่งพวกนี้กำจัดพวกนี้ให้บริสุทธิ์นั่นเอง อ่า หมายถึงว่า โลภะ โทสะและก็ราคะนี้เป็นกำลังของฝ่ายต่ำมีพลังงานเหมือนกัน อ่าซึ่ง อยู่อาศัยร่างกายอยู่ทุกอนู ฮะ เรียกว่าเป็นวิญญาณเป็นตัวรับรู้ ฮะ ฮะ ทีนี้พอเราสร้างศีลสมาธิปัญญาให้บริบูรณ์เนี่ยพลังงาน โลภโกรธหลงเนี่ยมันก็จะสูญสิ้นไปโดยอัตโนมัติเพียงแต่เราทำให้มากเจริญให้มาก อ่า ฮะ ในศีลสมาธิปัญญาแค่นี้